ตาอะไรหนูมั้ย
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมา
ไปก่อน
ต่อจาก part ที่แล้วเราหายห่างหายกันแบบว่าไม่ได้บอกลาเลยนะครับมา
ฮะ ฮะ
ต่อ
เดี๋ยว
ต้องไปที่อันนี้ก่อนนะ
ยังไม่ได้นับ นับก่อน
เนี่ย castle ตัวเนี้ยเอาอันนี้ก่อน เรากำลังทำ เลื่อนปลูกอยู่นะคะ ประมาณ 30 นาทีแหละ โอเค
เหนื่อย เหนื่อยแล้วอ่ะ
มายัง
เอาตุ๊กตาไปเลย
อุ้ย
โอ้ย โยนไปอย่างนี้เลยเหรอ
เราก็รอที่จะรับสมาธิ
น่าเกลียด
คอนโดซาเบียอย่าเพิ่งกันสิ
จุ๊บ ได้ไหม
อ๋อฉันต้องสคริปต์ใช่ไหม
อ้าวจะไปไหนอ่ะ
คือยังไงอะเล่นไม่เป็นอะ ที่แท็บเฮียคืออะไร อ๋อ เอา
น้าเสียง
ต้องใช้อันนี้นะ
เอ๊ะ
แล้วไงอ่ะอ๋อ
ไปทำอะไรป้าให้ดู
เล่นไม่เป็น โอเค
อืม
เอาขาลง
เพื่อปลดล็อกยันเดเลสซิมูเลเตอร์เราต้องทำนะคะคน
อืม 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 อืม
เอว
ไหล
ไหล่
อืม
ไม่ใช่เอว
อืม
เอว
เอวตรงนี้
โอเค loading loading อ่ะตอนเดี๋ยวให้มัน
อันนี้เอว
loading เสร็จก่อนนะเดี๋ยวมาถ่ายก่อน
ทำไง ทำไงเอว
อุ้ยกดผิด จะ stop clip โอเคค่ะทุกคนรอบเมื่อกี้เราเล่นชนะแล้วเราจะต้องมาเล่นรอบใหม่ แต่เราขอไม่ให้ดูนะ เพราะว่าเดี๋ยวติดเหลือง
หืม
อุ้ย
จะทำอะไรหกไว้สิเลอะเนี่ยดู
<laughs> เดี๋ยวติดเหลืองจริงแป๊บนึงนะ
เขียวทำอะไร
<sighs> โอเค อ่ะ โอเค มาแล้ว stop คลิปต่อ มาหาเล่นก็ได้ EP ต่อไปก็คือจะเป็นเกมต่อไปแล้วก็ EP ต่อไปก็คือ อุ้ย เดี๋ยวตอน ก็คือจะมาปลดล็อกเกมนี่แหละ อุ้ยวิ่งเข้าเลยแล้ว นี่ <laughs> แล้วกดยังไงต่อ อ๋อโอเค
มานั่งกินเหล้าด้วยกันที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่บอกว่าจะเรียกตัวมาสอบสวนอีกครั้งว่ามีส่วนร่วมในการร่วมก่อ
ต้องเคลมเหรอโอเคเคลมให้หมดเลย
ไปดูที่ราชบุรีนะครับพ่อเฒ่าวัย 83 ปี ก่อเหตุจ่อยิงทนายฝ่ายตรงข้าม
อ๋อ
ที่สำนักงานบังคับคดีราชบุรี
โอเค เอาอะไรอ่ะ
ล่าสุดนะครับตำรวจสภ.
เออเลเวลอัพ
ราชบุรีเข้าควบคุมนายสุกิจ เลิศประภากุลอายุ 83 ปี
โอเค
เป็นชาวโพธารามผู้ต้องหาก่อเหตุใช้อาวุธปืนมมยิงนายประกาศสิทธิ์
แล้วอันนี้ไง
เสริมสมัคร ปี50เป็นทนายความนะฮะ โดนนายสุกิจยิงเข้าที่ชาย สาหัสที่ลานจอดรถสำนักงานบังคับคดีราชบุรี นอกจากนี้มีตำรวจสภ.วัดเพลง พยายามเข้าระงับเหตุถูกกระสุนเฉี่ยวนิ้วโป้งขวาบาดเจ็บ กู้ภัยส่งตัวทั้งคู่รักษาตัวที่โรงพยาบาลราชบุรี
แล้วไงต่อ
ซึ่งจากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายสุกิจผู้ต้องหา
อ๋อนี่ไง เราจะต้องลากกล้องโอเค
ได้มาที่สำนักงานบังคับคดีเพื่อไกล่เกลี่ยที่ดินกรมสิทธิ์
กด claim claim กัน
ซึ่งเป็นคดีพิพาทฟ้องร้องกับ และเป็นคดีที่ยืดเยื้อยาวนาน 10 ปี
โอเค งั้น
โดยมีทนายประมาณ10 นายฝ่ายพี่น้องนายสุกิจเป็นฝั่งตรงข้ามคู่กรณี
เออ
แต่ระหว่างเองนะนายสุกิจไม่พอใจที่ต้องแบ่งที่ดินให้กับพี่น้อง
แล้ว ไงต่อ อ๋อ
ก็เกิดบันดาลโทสะใช้อาวุธปืนยิงทนายจนบาดเจ็บสาหัส ซึ่งปมฟ้องร้องคดีนี้นะครับทราบต่อมาว่านายสุกิจ
โอเค
ผู้ต้องหานี่เป็นลูกคนที่3มีชื่อเป็นผู้ครอบครองและดูแลที่ดินทั้งหมด ทำให้พี่น้องอีก4คนเกิดความไม่พอใจ ก็มีการฟ้องร้องเพื่อให้แบ่งที่ดิน จากหลังจากที่มารดาเสียชีวิตนะครับต่อมาทางศาลก็เรียกสองฝ่ายมาทำการไกล่เกลี่ย
เรียบร้อยแล้วไงต่ออ่ะเล่นไม่เป็น
กระทั่งคดีสิ้นสุดลง และวันนี้ก็มีการนัดคู่กรณีสองฝ่ายมาที่สำนักงานบังคับคดีเพื่อแบ่งที่ดิน มีใครคาดคิดว่านายสุกิจอายุ 83แล้วนะ
นะ
ยิงทนายความพี่น้องตัวเอง
เดี๋ยวมันจะมีนาฬิกาปลุกมาปลุก
ดังนั้นเบื้องต้น ตำรวจคุมตัวนายสุกิจสอบสวนดำเนินคดีข้อหาพยายามฆ่าคดีอาวุธปืนที่สภ.เมืองราชบุรีต่อไป
ถ้ามันครบ 30 นาทีแล้ว โอเคนะ
วันนี้ได้เท่านี้นะช่วงข่าวก้าวพาท่านผู้ชมไปด้วยภาพ
เขาไม่ให้กดแล้วใช่ไหม
ความสวยงามของขบวนรถ
โอเค ก็ตรงนี้ใช่ไหม
เทศกาลคริสต์มาสแล้วตอนนี้อยาก
อะไรอะเล่นไม่เป็นอะ
นะคะว่า
อะไรกันครับเนี่ย
เทศกาลไปสวยงามเลยนะคะไปที่กรุงโบโกตาเมืองหลวงของโคลอมเบีย สวยไหมขบวนรถไฟอลังการ แล้วข้างในพนักงานแต่งตัวเป็นซันตาคลอสทหารนัก
แล้ว งั้นโอ้หมดแล้วเหรอ
เรื่องของ
แล้ว ได้แล้ว
มีความสุขมาก
แล้ว ต่อ
ที่นี่ทีวี
โอ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ และผลิตภัณฑ์สุขภาพต่างๆ
นะ
ซึ่งสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างวัฒนวรขัตติยราชนารีได้พระราชทานพระนโยบายในการดำเนินการเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการต่อยอดงานวิจัยเข้าสู่กระบวนการผลิตที่สามารถนำมาใช้ได้ในมนุษย์
นี่คืออะไร ฉันไม่เข้าใจ ฉันมาแน่ กดแล้วมันไม่ติดอ่ะอ๋อนี่ไง นี่ไงนี่ไงโอเค
พัฒนาเภสัชภัณฑ์ ตลอดจนเชื่อมโยงความรู้และประสานความร่วมมือด้านเทคโนโลยีการผลิตเภสัชภัณฑ์กับนานาชาติ
แล้วไงวะ
เพื่อให้ประเทศไทยผลิตเภสัชภัณฑ์ที่มีประสิทธิภาพสูงได้ด้วยตนเอง
ไป
ส่วนอาคารโรงงานต้นแบบผลิตเภสัชภัณฑ์ปราศจากเชื้อ เป็นอาคารผลิตยาต้นแบบเพื่อเชื่อมโยงการผลิต
โอ้ ยต้องมาขยับไม่พูดอะไรเลย
สู่ตำรับยาเบื้องต้นในห้องปฏิบัติการ
แบบนี้จะมีผู้ติดตามบ่
ต่อยอดสู่การผลิตในระดับทดลองผลิตรวมถึงศึกษาคุณภาพผลิตภัณฑ์และควบคุมให้ได้มาตรฐานเพื่อการผลิตจริงในระดับอุตสาหกรรม
เริ่มเกมได้หรือยังอ่ะ จะต้องซื้อของก่อนนะ ว่า
โดยราย
นี้ก็ได้อ่ะ
ในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราช
แล้วไงต่อ
ปราจีนบุรีค่ะต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 5 มีชาวต่างประเทศได้เข้ามาติดต่อค้าขายและมีการสอบทรัพยากรธรรมชาติจนมีชาวอิตาลีคนหนึ่งได้มีการสอนทำการขุดทองที่บางสะพานค่ะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และเขาได้เผยแพร่ออกไปว่าเมืองไทยเนี่ยเป็นแหล่งทองคำทำให้ชาวต่างชาติหันมาให้ความสนใจเป็นทีเดียว
ก็ได้ แล้วไงต่อ
ทีนี้เนี่ยอีกเรื่องหนึ่งที่น่าตกใจก็คือทองคำคุณผู้ชมทองคำเกิดขึ้นจาก แม้ว่าแร่ธาตุของทองคำเนี่ยจะถูกค้นพบนะคะในพื้นดินใน คุณผู้ชมแต่จริงๆแล้วนะคะทองคำไม่ได้มาจากบนพื้นโลก
อ๋อ
แต่เป็นสิ่งที่เกิดในอวกาศโดยนักวิทยาศาสตร์พบว่าทองคำเนี่ยก่อตัวเกิดขึ้นได้เพราะแรงดันมหาศาลเท่านั้นค่ะอย่างเช่นการระเบิดของดวงดาว
นี่ป่ะ ไง อ่ะ เร็ว เดี๋ยวก่อน
หรือเกิด
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะ
ว่า เราใส่อยู่เนี่ย
นี่ป่ะ
สิ่งของ
โอ้
เกิดมาจากอวกาศแต่แน่นอนล่ะค่ะว่า
หืม แล้วก็ซุ่มซ่ามนั่น ก็
บางครั้ง
เห็นเนาะ
คุณประหลาดใจ
หมดแล้วเหรอ ไปโอ้ลีวาอะไรวะ โอ้เป็นเกม ที่โคตรมันอ่ะ ดู อู้วิกตอรี่แล้วเฮ้ย โอเคเราจะต้องเล่นอันนี้ต่อจนกว่าจะ30 นาทีใช่ป่ะ
ชาร์จนานแล้วถึงแล้ว
โอเคตอนเนี้ย จะต้อง
ผมชื่อว่าหลงหลินและผมอยู่ที่บางกอกผมอายุ30
เติมเกมเหรอ
ปีแล้ว
แล้วไงต่อ อ๋อนี่ไง
ผมตาบอดสนิทแต่ผมยังรับรู้ แสงได้ ผมสามารถเห็นแสงในตอนกลางวัน ผมรับรู้ตอนกลางคืนได้ ผมอาจจะตาบอด
โอ้แบตหมด
จะไม่มีอะไรหยุดผมได้
เดี๋ยวแบตหมด
ผมแค่ชอบไปรอบบ้านและ
แล้วเมื่อกี้เรากดตรงไหนอ่ะ
แบบ หาอะไรทำ
ลืม
ผมคือแค่
ขอกอคลิปได้ไหม
คุณไม่จำ เข้านั้นนะ
ครับ
อ๋อนี่ไง
ฉันไม่มองว่าเขาต้องการพิการ
อ๋อ แควก
เพราะว่าเขามีความสามารถมาก
ไป
และอาจจะ มากกว่าหลายคนด้วยซ้ำ เขาบอก
โอเค
หนูแล้วก็ถามว่าถามง่ายนะ
หยุดเดี๋ยวนี้ โอ้
ผมแค่ความ
ตรงนั้น
และผมไม่คิดว่ามัน
9 นาทีแล้วเราถ่ายได้แค่11นาทีนะ
ผมก็ต้อง
โอ้
แล้วล่ะคิดว่าไง
ครับ
ใช่
แล้ว รีบไป
ไม่มีอะไรที่หลิงหลิงทำไม่ได้
แล้วนี่ดีจริงๆเลย
เขาดูคนเองเขาหน้าเอง
โอเคไปด่านต่อเลย
เอาผ้าไปตากเอง
ตาเดียวใช่ไหม
เขา
แล้ว โอเค
เป้าหมาย
เลยเอาเลยลูกทีม
เขาอาจจะ
ถ้าเราจะจบคลิป แค่นี้นะ แล้ว มีหนึ่งคนตาย โอ้มีสองคนตาย นี่ต่อไป
ประเทศ
พอลีเฉยโอเคค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอ
รักผมช่วยเลี้ยงและความสัมพันธ์ที่นี่
แค่เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ
ก็ช่วยผมไว้ที่นี่
บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์ให้เยอะๆด้วยนะบ๊ายบาย
เรามาย้อนความหลังกันดีกว่านะตอนปี 1990